ฮ่าฮ่าฉัน ออกมาแล้วแฮ่ฉันได้กระเป๋าสีฟ้ามาด้วย ฮ่าฮ่า ฮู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  ฮ่า อืมโอ้ เออวาง วางไว้นะ วางไว้นะ เฮ้ยนาย ขอบคุณนะอืม ฉันเป็นหัวหน้าพวกนาย เขา ชีพฉันเป็นรองละ ทุกคนจัดการจัดการจัดการ เฝ้ากระเป๋าไว้เฝ้าไว้เฝ้าของไว้เฝ้ากองไว้ ฮ่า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  ได้กระเป๋ามาแล้วครับเจ้าหน่อย ฮึ ฮ่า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 ได้มาแล้วสิล่ะ อ้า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  โอ้พระเจ้า งานหนักชะมัดเลยโอ้พระเจ้าง่ายชะมัดเลยเออทำกันเยอะๆเลยครับ เจ้าหนวดนายนายต้องทำงานอันนี้แหละ เออ นั่นไงทางเข้า เร็วสเกล อืมเฮ้ยพระเจ้า โอ้ขอบคุณ โอ้ชิวเสือเนี่ยเว้ย โอ้ผมผากมัวนะครับ เอ๊ะเจ้าต้องตายซะ อ๋อ เออแกตูม ฮ่าฮ่า เอ๊ะ เออพวกนายเล่นอะไรกันฮ่าฮ่านั่นฉันกำลังไปถิ่นฟ้าน่ะ โอ้ขอบคุณ กะกะ เอ้ยฉันมีแผนแล้ว เออฉัน ขอเถอะ โอ้ฮึม นายวิ่งไปตรงนี้ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอเค ในนายปื้อปื้อแล้วก็ ปื้อปื้อ ตุ้ยแล้วก็ติด โอ้โห แล้วฉันก็ได้กระเป๋ามาแล้ว โอ้โหเลยแย่ ฉันสบายมากเลย นี่คือแผนที่ต้องทำ ขอครับ เออนี่คืออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ให้เมดิกสร้างแล้วกัน เออ ไปกันเถอะ อะไรก็สบายไปด้วย เท่ไหมล่ะ อืมฉันเอง เครื่อง teleport ฉันจำได้แล้ว เข้ามาแล้วเด็กเทพเนี่ยล่ะ เออหนัก โอ้เก็บได้ดีเลยเพื่อน ฉันได้ยินเสียงอะไร อ้าโอ้พระเจ้า ออกไปออกไปเออ ได้แล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไงก้มลงก้มลง ไงโอเค อืม เข้าใจหรือยัง เออพระเจ้า เออพระเจ้า เออโอเค ไปแล้ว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  เนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวฉันต่อไปฉันก็ตุยเกาไปเลย อืมไม่มีอะไรนี่นะอืมส่องดูสิ แล้วก็แทงไปเลย เมื่อเลือดสาด เฮ้ยทุกคนมาได้แล้วจ้าฮู้ฮู้ ฮู้ ฉันอยากจะซิ่งงอคงเลยฮ่าฮ่า เออวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เออ ฉันจะตกแล้วสิ เออ อืมหักคอแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่าฉันปลอมตัวได้จริง ฉันปีนมาได้แล้วเอ้ย โอ้พระเจ้าไม่นะ แตกเอ้ยอะไรหล่นใส่หัวฉัน ก็ไม่มีนี่ เป็นแค่นกโอ้ยปัญญาไม่มี เฮ้ยเกือบไปแล้วไง ไม่ sorry เออฉันปลอมตัว ฮึ พวกนายทำเสร็จแล้วครับ อืม ท่อไอเสีย ฮ่าฮ่า กล่องอะไรเนี่ย โอ้นี่มันกล่องอะไรกันโอ้พระเจ้าโอ้ ได้อะไรแล้วเนี่ย อ๋อเช่ ด่าฮ่าฮ่า ฉันเป็นเฮฟวี่ เอ่อต้องขัด อีกเลย งั้น โถไฟ ต้องมาทำด้วยเนี่ย อ๋อ นี่สีของใคร เออนี่มันของใครกัน ผมยอมแล้วครับ อืม ฉันไหวฆ่าเขาแล้วในรักก็ต้องฆ่าแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไง ฮ่าฮ่าฮ่ามันฆ่าหลอกแล้ว ไอ้ตาซะเลือดสาดลอดเสีย ตายไปหมดปะ ฉันจะวาง teleport ตรงไหนดีนะฉันจำไม่ได้แล้วเออเออเออ จะนำกำนั้น เดี๋ยวอ้ออ้อเออ นี่แน่ โอ้สิ จะไปทางไหนเลยซ้ายขวา ซ้าย ขวาซ้ายร้ายดี ไม่ใช่ จะมาครับ ตายซะตายซะตายซะ ตายซะ ฮะ เฮ้ยพังได้ไงกัน โอ้พระเจ้า ไม่นะเออ โอ้ยเปื้อนเลือดชะมัดเลย เสียงอะไรนะ ก็ไม่มีนี่นะ ยังไง อืม พระเจ้า ต้องยองกันแล้ว กำลังส่งกันเป็นท่าเลยนะสิ เสียงอะไรนะ ก็ไม่มี โอ้รอดตาย โอ้พระเจ้า ฮ่าเมยุเซ อยู่นี่ไงเราไปตายซะ ฮ่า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 ข้าคือสเกลไพโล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  ฮ่าฮ่ายิ้มแปดอย่างเกินหน้ามะม่วง เอิ่มให้ฉันวางตรงไหนแล้วเนี่ย บอกตรงนั้นเลยสิ อืม วาง อืมทำไม ไม่เปิดฉันงง อ๋อ นี่ไง teleport port port มาแล้ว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  แล้ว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  ให้เพื่อน นี่แน่ ไม่นะจริงเลย เอ่อ ฮะ เอออ่าโอ้พระเจ้า มีคนบุกรุก หัวหน้าครับมีคนบุกรุก โอ้ไม่ละสิท่า กระโดด จะรอดไหมเนี่ย กระเป๋า เร็ว ไปแล้วเฟ้ย ต่อไปแบบเนียนๆเลย เร็วสิ เออ ฮ่าฮ่าฮ่าแกสิกับดักฉันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เออหลายแผลแล้วล่ะ ฮ่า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  ฉันน่ะรู้หมดทุกอย่างแล้วนะ โอ้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย จะเอาที่สองอ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วพอ จบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย